ชื่อรินนะคะ ทิพชยาพงศธรค่ะ ทำงานอยู่กลุ่มบริษัทพรีเมียร์นะคะ ก็ดูแลเรื่องกลุ่มธุรกิจโรงแรม แล้วก็ธุรกิจอสังหาริมทรัพย์นะคะ แรงบันดาลใจในการทำงานจริงๆแล้วมันก็เราอยู่ในธุรกิจที่เป็นการสร้างความสุขให้ลูกค้านะคะ จริงๆเราก็ได้เสพความสุขจากตรงนั้นด้วย แล้วก็สิ่งที่สำคัญมากๆสำหรับกลุ่มธุรกิจเราเลยก็คือว่าเราจะต้องมีการสร้างความยั่งยืนให้กับสังคมที่เราอยู่ตรงนั้นกับพื้นที่ที่อยู่ตรงนั้นนะคะ เราไปอยู่ตรงไหนก็ตามเนี่ยพื้นที่ตรงนั้นมันต้องดีขึ้น ชุมชนตรงนั้นจะต้องร่วมมือกับเรารู้สึกว่ารักใคร่กับเรา ในส่วนนั้นในการร่วมมือกับสังคมในการทำงานให้กับคนอื่นนะคะ ก็ทำให้เรามีแรงบันดาลใจในการทำงานมากขึ้น Sustainability มันไม่ใช่เป็นเทรนด์นะคะ มันเป็นสิ่งที่จะต้องเป็นหัวใจของธุรกิจอยู่แล้ว คือเราคิดว่าถ้าเราอยากจะอยู่ในธุรกิจนี้นานๆเนี่ย ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม เราก็ต้องไปสร้างความยั่งยืนให้กับชุมชนนั้น ให้กับสิ่งแวดล้อมตรงนั้น แล้วก็เป็นการสร้างงานให้กับชุมชนตรงนั้นด้วยอะค่ะ ส่วนตัวแล้วจะชอบสวนมากๆ ก็จะให้เป็นส่วนที่แทบจะสำคัญที่สุดสำหรับทุกโครงการที่เราพัฒนาเลยด้วยซ้ำอะค่ะ ตั้งแต่รายาวดีที่เราสร้าง สามสิบ ปีที่แล้วก็ไม่ได้ตัดต้นไม้เลยแม้แต่ต้นเดียว หรือว่าโครงการที่เราพัฒนาใหม่ๆ เช่น The Botanical House อะค่ะ เราก็ให้สวนเป็นพระเอกของสถานที่เลยอะค่ะ สำหรับคนที่สนใจเรื่องเกี่ยวกับ Young Achiever นะคะ ก็สามารถไปพบกันได้นะคะที่ Hello ฉบับตุลาคมนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ